เราเลือกร้านนี้เพราะว่า
ลูกสาวเปิ้นงาม
ครับ สวัสดีครับ โอ้ นี่เจอกั๋นกาดงัวนะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปต่อวันนี้ ได้มีโอกาสปานะครับ ผู้คร่ำหวอดในวงการลาบ มาจิมลาบกาดเสา หรือว่ากาดงัวตี้คนเมืองเชียงใหม่สายใต้เปิ้นฮู้จักกั๋นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อ้ายเปิ้นผ่อนะครับ ว่าเป๋นจาใดเนาะ โอ้โห เป๋นไงครับ สวัสดีครับ อันนี้คือประธานทีมต๊ะแฮนฮากเก่านะครับผม วันนี้มาจิมลาบกาดงัว วันนี้เอาเมนูก่อนนะครับ อันนี้ย่างรวมดู อันนี้ลาบควายนะครับ อันนี้ลาบหมู อันนี้ยำฮก อันนี้คือซิกเนเจอร์เลยนะครับ ของกาดงัวนะครับ อันนี้ซ่านะครับ แล้วก็ไส้อั่วครับผม ลูกพี่ อันนี้เป๋นไงบ้างครับผม จากจิมครบหรือยัง
ยังครับ
จิมครบหรือยัง
ตอนนี้กำลัง
ค้าง ค้างอันไหน
จะลองลาบ
เดี๋ยวผมจะลองฮกงัวครับเนาะ อันนี้ตั๋วท็อป ดูนะครับ ดู โอ้ อ่ะ ครบยัง ครบยัง
ยัง ยัง อันนี้ลาบหมู เอ้ย ลาบหมูได้
หมูกับควายนี่อันใดเยี่ยมครับ
ลาบหมูโอเคเลย ลาบหมูโอเค
อ่ะ โอเค
นี่ลาบควายครับ
ก่อนตี้เฮาจะไปต่อนะครับ โอเคครับ ตี้กาดงัวเยี่ยมทุกร้านนะครับ โดยเฉพาะร้าน เลือกร้านนี้เพราะว่าอย่างก่อ
ลูกสาวงาม มาเถอะ
ขอรอบ ขอรอบ เลือกร้านนี้เพราะว่า
ลูกสาวเปิ้นงาม
ครับ ผมก็ยำลาบเป๋นอยู่เนอะ
ครับ
เนาะ โอเค
เดินดูกู้ร้านละ
จบเลย จบตรงนี้ ครับ เลือกตรงนี้เหมือนเลือก สส เนาะ เหมือนเลือก สส ครับ บ่สนนโยบายสักอย่าง ถ้า สส งามเลือกเลย บ่สนพรรคเนาะ อ๋อ โอเค ฟับ หลังจากตี้กิ๋นลาบนะครับ อ่ะ เป๋นไงบ้างครับผม
ตอนนี้มาอยู่หน้างานครับ อันนี้คือตู้ IoT ที่เราติดนะครับ อันนี้เราติดตู้ไฟกับกล้อง
อ๋อ มีกล้องด้วย
แม่นครับ ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว งาน ครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ ตอนนี้เดินไฟเมนก่อน
ครับ นะครับ แมนยูโหลดแผน 343 เสร็จหรือยังครับ
แมนยูบ่ดูแล้วครับ ถ้าอยากสุขภาพจิตดี มันต้องดูแมนยูนะครับ เนาะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปเฮาทำหยังครับ ขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้เราจะต่อไฟครับ
<laughs> ละ พลังงานละ
ตอนนี้มีพลังงานน้ำกับพลังงานไฟครับ ที่เราจะต้องเคลียร์ให้แล้วครับ ตอนนี้ตู้เสร็จละ แต่ว่าต้องมาเดินไฟ เดี๋ยวรับชมในช่อง